โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงบอกทุกๆคนถึงความลับของอาบูที่เป็นสถานที่แสวงบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด มันคือที่นี่ที่พระเจ้าเองได้ให้การรอดพ้นกับทุกๆคนคำถามของเมอรีในวันนี้ในประเด็นเดียวใดถ้าเข้าใจแล้วจะนำฝูงชนมาที่นี่ คำตอบสิ่งหลักๆที่พวกเขาควรจะเข้าใจก็คือพ่อนั้นกำลังสอนราชาโยคะให้กับเราอีกครั้งหนึ่ง ท่านนั้นสอนเราก่อนนั้นและท่านนั้นก็ไม่ได้อยู่ทุกหนแห่ง พ่อได้มาที่นี่ที่อาบูในเวลานี้และกำลังก่อตั้งความสงบในโลก อนุสรณ์ที่ไม่มีชีวิตของสิ่งนี้ก็คือวัดดีวลา อดีเทพนั้นกำลังนั่งอยู่ที่นี่ในรูปที่มีชีวิต และนี่ก็คือวัดดีวลาที่มีชีวิต ถ้าพวกเขานั้นจะเข้าใจสิ่งนี้ อาบูก็จะได้รับคำสรรเสริญ แล้วก็จะมีฝูงชนอยู่ที่นี่ ถ้าชื่อของอาบูนั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือ หลายๆคนก็จะมาที่นี่ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ อย่าได้คิดว่าลูกจะได้รับอะไรก็ตามที่อยู่ในโชคของลูก จงเป็นผู้ที่รู้คิด จุดที่สองให้ฟังความรู้นี้แล้วจงมาเป็นตัวของมัน ซึมซับพลังแห่งการจดจำแล้วต่อมาทำงานรับใช้บอกทุกๆคนถึงคำสรรเสริญของอาบูสถานที่แสวงบุญอันใหญ่ยิ่งที่สุดทั้งหมด พรของบัพตดาสำหรับเรา ขอให้ลูกๆนั้นจงเป็นโยคีที่แท้จริงและเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นหมายในการมีการจดจำและทำงานรับใช้ด้วยสำนึกรู้ของคำคำเดียวว่าบาบา ลูกนั้นพูดคำว่าบาบาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยปากของลูกหรือไม่ก็อยู่ในจิตใจของลูก เมื่อลูกเป็นลูกของท่าน มันคือโยคะ เมื่อลูกจดจำหรือคิดถึงคำว่าบาบา และพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยปากของลูก บาบานั้นเคยกล่าวอย่างนี้ บาบานั้นได้พูดอย่างนี้ คืองานรับใช้ อย่างไรก็ตามบางคนพูดคำพูดว่าบาบานี้จากหัวใจของเขาในขณะที่คนอื่นๆพูดจากหัวหรือสมองของเขาด้วยความรู้ ผู้ที่กล่าวมันจากหัวใจของเขาก็จะได้รับการบรรลุผลทันทีในหัวใจของเขาในรูปแบบของความสุขและพลัง ผู้ที่เพียงแต่ใช้หัวของเขา ที่ได้รับความสุขในเวลาที่พูด แต่มันก็ไม่ได้นานตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้ แมงเม่าที่แท้จริงก็คือผู้ที่อุทิศตัวเองให้กับพระเจ้าผู้เป็นเปลวไฟ อัจฉะ โอมชานติ